โอเคครับพ่อกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผม Firstforever กันอีกเช่นเคยนะวันนี้ก็จะมารีวิว UX03 Wizard Rod นั่นเองนะครับผมโปร นะฮะตัวนี้จากการแข่ง G2 ล่าสุดผมเจอเยอะมากนะที่เขาเอาไปเล่นกันนะฮะ เพราะตอนนี้ค่อนข้างที่จะเป็น meta ติดเลยนะฮะ ก็แบบ มันโกงมากเลยนะตัวนี้จริงๆ บอกเลย ก็ไม่ให้พูดพร่ำทำเพลงนะเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดกล่องก่อนเลยแล้วกันนะฮะ Wizard Rod นะฮะจะเป็นร่างต่อของเจ้าตัว Wizard Arrow นั่นเองนะฮะจะเป็นร่าง2นั่นเองนะ ก็ Wizard Rod 570 DB นั่นเองนะฮะนี่ <laughs> นี่บังอยู่นะฮะ นี่จะเป็น Wizard Rod นะฮะคนใช้ก็คือนานาฮิโร่มอลตินั่นเองนะฮะ Blade Wizard Rod Ratchet 570 บิด ดิสบอลนั่นเองนะฮะก็จะเป็นบิดแบบ เป็นอย่างเงี้ยมีแบบวงแหวนอะไรเงี้ยเข้ามานะฮะเห็นไฟกระพริบหน่อยก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ เพราะว่า ไฟตั้งตัวผมเริ่มจะไม่ไหวแล้ว เรามาแกะกันเลยดีกว่า ลืมบอกไปว่านี่จะเป็น booster นะฮะจะเป็น สำหรับคนที่มีเบย์อยู่แล้วนะฮะก็คือซื้อมา แบบ booster ก็คือไม่ต้องมีตัวชุดมาให้นั่นเองนะฮะ ซึ่งผมว่า booster มันดีมากนะผมจริงๆผมอยากให้ทุกตัวมันเป็น booster ไปหมดเลยนะไม่อยากให้มันมี random เท่าไหร่นะเพราะว่า random มันทำให้ผมหมดเยอะนะฮะ ถ้าเกิดผมจะหมดจริงๆอ่ะแต่โชคดีไงตอน random งูผมได้ตัวหน้าปกมาด้วยนะฮะเพราะว่ามันเป็น random แค่3ตัวนะแต่ผมว่า <laughs> random หลังๆมันน่าจะออกยากนิดนึงนะฮะสำหรับคนที่อยากจะเอาตัวหน้ากล่องนะเช่นไอ้ random ไดโนเสาร์นะฮะที่ผมเห็นนะคือมันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โหกี่ตัวก็ไม่รู้อ่ะก็คือถ้าเกิดสุ่มเองผมว่าผมมีโอกาสได้น้อยมากนะ โอเคนะฮะนี่ Wizard Rod นะ ค่อนข้างใหญ่นะตัวเจ้าตัวเบนะ มันค่อนข้างที่จะ กลมมากเลยสำหรับตัว Wizard Rod นี่นะฮะดูดิ ค่อนข้างที่จะสวยนะตัวนี้ นี่นะฮะ ดิสบอลนะฮะตัวนี้ค่อนข้างสูงนะดูดิ ผมว่ามันสูงมากเลยนะ เห็นปะ ถ้าเทียบกับวิสัทเดโลมาจริงๆมันพอกันอะพอกันแหละผมก็พูดเหมือนกันแหละ นี่นะ ประมาณนี้นะฮะ ผมว่า ตัววิสัทหรอนะก็ จากที่เห็นนะฮะตัวมันค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นมากเลยนะ และมันก็ค่อนข้างที่จะเป็น มันค่อนข้างที่จะหนักมากนะสำหรับตัวนี้ถึงจะไม่หนักเท่าฟีนิกซ์แต่ก็เป็น สาย stamina ที่กลมและหนักมากจะเป็น meta ใหม่แทนได้แน่ๆนะฮะ โอเคถ้าไม่ให้พูดพร่ำทำเพลงนะก็ไปดูการ battle ของเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่าไป โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามกันแล้วนะผมจะลอง shoot Wizard Rod ให้ดูกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะนิ่งๆประมาณนี้เลยนะสำหรับตัว Wizard Rod นะฮะ อันดับแรกงั้นผมลองเป็น ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะฮะไนชิลนะฮะหนูทดลองประจำช่อง ไปเลย ชนะไนชิลนะฮะ ก็ไม่แปลกเท่าไหร่ ต่อไปขอเป็น ไวเปอร์เทลแล้วกันนะครับ อุ้ย ไวเปอร์เทลเคาน์เตอร์ จน Wizard Rod ลื่นตกไปเองนะฮะ ไม่ยอมตัวใหม่ก็ต้องเอาอีกสักหน่อย ก็ชนะได้นั่นเองนะ ต่อไปจะเป็นส่วนของสาย Attack แล้วกันนะฮะ จะเป็นแดนเดกเกอร์นั่นเอง โอ้ย แดนเดกเกอร์สู้ไม่ได้นะ ตีไม่เข้าเลย เอื้อความเลยนะฮะ ต่อไปก็เอาเป็น Hellhammer แล้วกันนะฮะยังใส่พอยอยู่อะแป๊บนึงนะเปลี่ยนกัน ใส่ Hex แล้วกันนะฮะ ดวง คือ Hellhammer สู้ไม่ได้นะ ต่อไปเป็น Ray on Call ใส่โลแฟนนะฮะ เรียนคอพุ่งตกเองนะฮะ ไม่ดูพอ ดังเป้งเลยนะฮะตอนนี้ หมดแรงง่ายมากเลยนะ ต่อไปขอเป็นตัวของมันเองเป็นร่างหนึ่งนะฮะ ขออนุญาตเอาร่างหนึ่งมาสู้กับร่างสามร่างสองดิ โอ้โห สู้ stamina ไม่ได้จริงๆนะฮะเพราะตัวนี้มันค่อนข้างหนักนะ ต่อไป Phoenix Wing นะฮะ ดูซิจะสู้ได้หรือเปล่า บอกว่านะ Phoenix Wing แพ้นะ Phoenix Wing ใส่เบาแพ้นะฮะดู และจำและนำไปใช้นะฮะตอนนี้ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะโกงมากนะ มาต่อไปจะเป็น combo meta อีก combo หนึ่งนะฮะ ก็ยังชนะอยู่ดีนะ ลองอีกรอบ อุ้ยตีถลายออกมาเลยนะฮะ โอเคครับ ก็สำหรับเจ้าตัว Wizard Rod นะฮะ ก็คงจะจบการรีวิวไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมและก็ Wizard Rod ด้วยนั่นเองนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไว้เจอกันครับผม